สวัสดีครับพี่หมีจากช่องหมีอ้วนดูดวงนะครับทำนายดวงตามกลุ่มธาตุแล้วก็กลุ่มดาวราศีวันนี้เราจะพูดถึงความรักครับความรักของคนโสดประจำกลุ่มชาวธาตุลมครับเมถุนตุลและกุมนะครับดวงชะตาความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างประจำเดือนนี้เรามาดูคำทำนายนะครับเริ่มที่ราศีแรกครับได้แก่ชาวราศีเมถุนครับต้องบอกเลยว่าชาวเมถุนเองเนี่ยประจำเดือนนี้เนี่ยโอกาสสำหรับเรื่องของการมีความรักเนี่ยมาสูงมากๆรวมถึงโอกาสสำหรับการสื่อสารการหาความรักครั้งใหม่การพูดคุยกับคนใหม่การเข้าสังคมใหม่ๆดวงเด่นมากๆสำหรับชาวราศีเมถุนครับชาวราศีเมถุนเองเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมกับคนในสังคมใหม่ๆและคนกลุ่มใหม่เกิดขึ้นเลยทำให้การเป็นการสร้างมิตรภาพที่ดีหรือการเป็นการสร้างความรักที่ดีให้กับดวงชะตาครับเดือนนี้เองเนี่ยมีดาวพุธนะครับเป็นดาวประจำดวงชะตาโคจรอยู่ในตำแหน่งเกี่ยวข้องกับการเจรจาการสื่อสารการเข้าสังคมครับเลยทำให้ความรักของคนโสดนี้เองเนี่ยถือว่ามาแรงมากๆทั้งได้ทั้งงานนะครับได้ทั้งความรักมาในเวลาเดียวกันเจรจาด้านธุรกิจแถมได้ความรักเนี่ยเข้ามาเกี่ยวพันด้วยมีเกณฑ์ที่จะมีคนมาติดพันคุณในเดือนนี้ครับลำดับที่2นะครับรองลงมาเลยคือชาวราศีตุลครับต้องบอกเลยว่าชาวตุลเนี่ยดวงรักกระโดดเข้าหาเลยทีเดียวนะครับความรักแฟนคู่รักคู่ครองนะครับกระโดดเข้ามาในชีวิตของคุณอย่างจริงจังครับเดือนนี้เองเนี่ยเป็นเดือนแห่งการที่จะมีความรักมีคนรักอย่างแท้จริงเป็นรักที่ทำให้ชีวิตสมดุลนะครับเข้ามาเติมเต็มในหลายๆด้านทำให้ความรักในชีวิตของคุณเนี่ยลงตัวมากยิ่งขึ้นคือเกี่ยวข้องกับเรื่องของความสุขครับดาวศุกร์นะครับเป็นดาวที่ประจำดวงชะตาของชาวราศีตุลนะครับเกี่ยวข้องกับความสุขความสมหวังความงามนะครับเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์นะครับและมีโอกาสเดินทางเพื่อเจอความรักด้วยผมก็ต้องตอบเลยว่าในเดือนนี้เองเนี่ยความรักจะกระโจนเข้าหาดวงชะตาของชาวราศีเมถุนมากๆครับเพราะว่าดวงความรักมาถึงคุณแล้วนะครับสร้างความลงตัวและความสมดุลให้กับดวงชะตาครับลำดับที่3นะครับคือชาวราศีกุมนะครับต้องบอกเลยว่าชาวกุมเองเนี่ยเด่นมากเช่นกันคือมีดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวประจำดวงชะตาแต่ในกรณีเดียวกันเนี่ยความรักของคุณนะครับหรือว่าคนในความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยหากมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเช่นอยู่ในสถานะคนคุยก็จะเปลี่ยนไปเป็นแฟนไปเป็นความรักไปเป็นคู่รักระยะยาวนะครับมีแนวคิดมีหัวสมัยใหม่นะครับมองถึงทิศทางอนาคตนะครับได้เป็นอย่างดีคุณจะเจอคนในรุ่นราวคราวเดียวกันครับมักจะได้แฟนได้คนรักได้คนคุยนะครับหรือว่าคนในความสัมพันธ์ใหม่เนี่ยอายุไล่เลี่ยกันมีความคิดมีไอเดียมีความก้าวหน้าคล้ายๆกันเลยทำให้ตัวคุณเองและเขาเองเนี่ยเข้ากันได้ในทุกๆมิตินะครับบอกเลยว่าทั้งคุณและเขาจะเข้ากันกับเพื่อนของเขาและคุณได้เป็นอย่างดีเลยเป็นการสร้างสังคมใหม่นะครับให้กับดวงชะตาของคุณด้วยถือว่าทั้ง3ราศีนี้นะครับเมถุนตุลกุมเนี่ยถือว่ามาแรงกับเรื่องของความรักนะครับแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของการเข้าสังคมและการพบเจอคนกลุ่มใหม่ๆมีแถมกับเรื่องของความรักเข้ามาด้วยนะครับทั้ง3ราศีนี้ถือว่าดวงเด่นครับ